การเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้า หากถูกสุนัขจรจัดกัดควรกักบริเวณสุนัขไว้กี่วัน หนึ่ง ห้า วัน สอง สิบ วัน สาม สิบห้า วัน คำตอบก็คือ สิบ วันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าสุนัขตัวนั้นเป็นพิษสุนัขบ้าจะตายภายใน ห้า วันค่ะ แต่ถ้าไม่ตายภายใน สิบ วันนะคะ แสดงว่าสุนัขตัวนั้นไม่ได้เป็นพิษสุนัขบ้าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าโดนสุนัขจรจัดกัดต้องรีบไปโรงพยาบาล เพื่อรับยาป้องกันบาดทะยักแล้วก็วัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ เพราะถ้าเป็นแล้วนะคะ ไม่มีทางรักษาป้องกันไว้จะดีกว่าค่ะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องบ้านผู้สูงอายุขอนแก่นสุขสันต์ของเราไว้ด้วยนะคะ